มีงานธรรมศาสตร์
แฟร์
แฟร์เราเลยอยากจะไปกินกันทุกคนแต่ว่ามันมีโจทย์มาให้เราทำกันนิดนึง
อุ้ยซูชิสีส้ม
ดีนะผมยังไม่หิว อุ้ยเดี๋ยวผมช่วยถือ
อุ้ยไม่เป็นไรพี่
หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ
เฮ้ยเขาไม้ตายออกมาว่ะ
ไปดีไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องจิมมี่ค่ะ อยู่กับช่อง
พี่โมพี่โมพี่โม
สมาคมสัตว์เลี้ยงโอเคไปไปไปโอเคทุกคนวันนี้นะคะ
แล้วทุกคน
เราก็มากับน้องๆ3คนนะคะ คือมูหลานแล้วก็อนยองนี่
วันยองน่าเครียด
มูหลาน
วันยองไม่ไหวแล้ววันยองไม่ไหวแล้วมีลองปล่อยวันยองดู speed นะทุกคน ไปแล้วจ้า
มูหลานด้วย
มูหลานไปแล้วจ้า
มูหลาน
ไปไหม ไป
ทับพี่โดดไม่ถึงนะทุกคนขาสั้น ก็คือวันนี้ทุกคนเราพาสัตว์มานะคะเราจะจับสัตว์มาแต่งตัวกันค่ะ
ไม่ใช่ โอ้
วันนี้ทุกคนมันมีงานอยู่ที่หนึ่ง
ใช่
ที่ไหนอะ
เชียงใหม่
ไกลไป
หล่อเล
มันมีงานธรรมศาสตร์
แฟร์
แฟร์
มอทอแฟร์
ใช่แล้วทีนี้นะทุกคนมันมีของกินเยอะมากแล้วมันรีวิวแบบเยอะมาก
ใช่
เราเลยอยากจะไปกินกันทุกคนแต่ว่ามันมีโจทย์มาให้เราทำกันนิดนึงคือไปกินธรรมดาไปกินธรรมดามันธรรมดาไงก็คือเดินไปซื้อกลับอย่างเงี้ยธรรมดาเกิน
โจทย์ว่า
โจทย์ว่า
หาผู้ชาย
ไม่ใช่
เฮ้ย ไปด้วย ไปด้วย
พี่เบิร์ดบอกไปด้วย
อ้าวไม่เขาเซียนไงแถวรังสิตแต่ก็
พี่มูไปด้วยหลานไลกว่า คือวันนี้เราจะไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะมาแต่งตัวแล้วก็กินตามสี
อีกแล้วเหรอ
คุณมันต้องแบบมีบ้างนานๆทีเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้สีชมพูผมไม่ได้กินเลย สาธุขอให้มีคนได้สีชมพูที่ไม่ใช่พี่วันเนี้ย วันนี้ไหนมาดูดิวันนี้มีสีอะไรบ้างอะดูนะทุกคนวันนี้ สีเหลืองสีเหลืองได้กิน
สีเหลืองได้กิน
สีฟ้าไม่ได้กินแล้ว สีชมพูไม่ได้กินเหมือนกัน
น้ำบูฮาวายก็ยังดี
ไม่ค่อยมีหรอกสีม่วง
สีม่วงมีไหมพี่องุ่นไงองุ่น
มีบ้างมีบ้าง สีส้ม
โอ้ยส้มเยอะเลยเยอะเลย
สีเขียวสีเขียวนี่
กินผัก
สบายสบายกินผักทั้งงานแล้วทุกคนวันนี้เรามีสีกันประมาณนี้นะคะแต่เราจะต้องมาสุ่มกันว่าใครจะได้สีอะไร เริ่มที่ ใครก่อนดี
ผมเอาสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีชมพู
อ่ะไม่ดิม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหนูว่าสีคนดีกว่า
แก๊งเรา
เราสามหลายครั้งแล้วเราเป็นสีเพราะว่าความโกงเขาบวกหนึ่งแล้วคุณเฟิร์นไม่ได้เฟิร์นต้องขาย
เบสได้เบสไม่ต้องถ่าย
โก้ว่า ไม่แก๊งสาวๆเบสมา
มาเลย
จะ แฟร์เราไปมาแล้ว มอทอจะเหลืออะไร
ถ้าหนูไปดงคนหลอกอ่ะ
มีได้ไปได้ใช่ไหมพี่
มีได้เหรอ
มาจับเลยดีกว่าใครก่อน
น้องเล็ก
น้องเล็กไง
น้องเบส
เบสสีชมพู
เบสเอาก็ได้มันแต่งตัวน่ารักดีแต่ว่าไม่ได้กินแค่นั้นแหละ
ชุดบาร์บี้เธอเคยใส่อ่ะ
ตอนนั้นไม่ได้กินใช่
เสียวจนนั้น เงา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 
กบเคโร
กินผัก สีเขียวเน้นผักแต่หนูเป็นคนไม่แพ้ผัก
ใบเตยใบเตยนมว่านใบเตย
เอาได้พอได้ได้
อะไรก็ได้ แล้วมันไม่มีอะไรกินเลยเหรอพี่
แต่มันแต่งตัวน่ารักนะ หายแล้วเหลือสีอะไรให้เราจับปังแป้งมันเหลือสีฟ้าเหลืองส้มม่วง
ไปแม่
หนูอยากได้สีส้ม
เราต้องมาแน่
หนูอยากได้สีส้ม
ได้
พี่ชอบไม่กินอะไร
กินแล้ว
ได้หรือว่าได้
อ่ะคุณถือเดี๋ยวหา
นี่ไงพี่บอกให้ นี่ไงพี่บอกให้ตาม
ได้
เราเลิกเล่นเถอะ
จบแล้ว
ไม่คุณมันมีของกินสีชมพูสตรอเบอรี่ไง
หรอ เขียวอะไรได้วันนั้นผมได้กินเยอะ
ของทอดเนี่ยสีส้มๆของทอด
โอ้ยปลาแซลมอนก็
ใช่ โอเคมาทุกคนเราไปแต่งตัวกันค่ะ มาทุกคนเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะให้เป็นโทนสีของตัวเอง
เริ่มเลย
แล้วเราก็วาร์ปมาอยู่บนรถกันเรียบร้อยนี่ กำลังเดินทางนะคะ แล้วก็มีแม่สาวสีดำเพิ่มขึ้นมาคนนึงเฮ้ยสองคนเฮ้ย
เหมือนกันเลย
คนนี้เงียบมากผมไม่รู้ว่าเนี่ยคือเขาอยู่บนรถนั่นนะ เขาบอกกันว่าในงานนะคะ เหมือนสองคนนี้จะไปตามหาอะไรสักอย่าง
ผู้ชายมันคือปัจจัยรองปัจจัยหลักเราเปลี่ยนแล้ว
เป็นไร
หมอลำเลย
แน่นอนในเวที
โอเคเดี๋ยวพาไปเต้น
หาไม่เจอ
เด่นขนาดนี้ยังจะหาไม่เจออีกเหรอ
มีในใจไหม
ผมสีชาไทยสีแซลมอน
แต่ผมเห็นร้านบิงซูร้านหนึ่งมีเขียวชมพูฟ้าส้ม
อาจจะเป็นร้านที่เราได้กินรวมกันก็ได้
ทุกอันเลยนะ
ทุกคนก็ต้องลุ้น
นี่ผมดูมาไม่มีอะไรสีฟ้าเลยคุณ
หรือคุณอย่าบอกนะว่าคุณพกภาษีผสมอาหารสีฟ้ามา โอเคโอเคก็มาดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรกินบ้างแล้วใครจะได้กินอะไรบ้างหรือแป้งจะได้กินแค่บูฮาวายนะ โอเคทุกคนใกล้ถึงแล้วไปดูกันครับตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดิน เข้าไปข้างในงานนะคะตอนนี้นะคะเรายังไปไม่ถึงงานนะทุกคนแล้วก็อายเขามากเลยทุกคนดูสิ
มีเครื่องเล่นด้วยพี่ทีม
อุ้ย
เรือนี่มันเสียงโชว์เลย
น่าจะใช่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังไง
มีมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง ไม่เคยดู
ไปดูกัน
นะวันนี้เรามาถังมาแบบกินตามสีไม่ใช่หรอ
ใช่เรามากินตามสีแต่เราก็มีกิจกรรมให้ทำข้างในไงหรือเราจะดูเฉพาะสีส้ม
โอ้ยแล้วผมก็นะดิ มันหลากสีอะคุณมันผสมเนี่ยมันมีสีทุกคนเลยเนี่ยมันดู
ถ้างั้นก็ดูได้
เฮ้ยทุกคนเขาจัดงานอลังเวอร์เลยนะ
ใช่คือเขามีทั้งแบบว่าของกินแล้วก็มีฝั่งเครื่องเล่น
ถังของมอไซค์หรอ
อาจจะใช่นะทุกคนถังมอไซค์แต่ถังปะเนี่ย ได้เราไปดูก่อนนะคะว่ามีอะไรขายบ้างเฮ้ย
ยังไม่ได้ซื้อของ
ไหน
เลยอ่ะ
สีชอนมา
สี่คนได้ปะเนี่ย
อัดกันให้ได้
มาเร็วเบสทีมโอ้โห ไม่สวยภาพมืดกดกากบาทมุมจอซ้ายเพื่อถ่ายใหม่
แต่เพื่อเริ่มมา
อุ้ยน่ารักอ่ะเธอสแกนเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยหน้าไม่นี่เห็นชัดสุดเลย
อยู่หน้าสุดนะคะ
ยังไงคุณแม่ยังไง
กินอะไรได้บ้างครับเบสกินนกกระทาดิเบสกินนกกระทาดิ
สีส้ม
สีน้ำตาล ที่อย่างเงี้ยมาบอกว่าสีส้ม
ไปถ่ายสีอะไรสีส้ม กรรมการบอกสีส้มแล้วคุณยังไง
เหนียว ผมไม่ค่อยกินนกนะทุกคน เฮ้ยสีเขียว โตคนนี้รับได้ โอ้น้ำตาลตะโนดโซดาทุกคนสีส้มบ้า สีส้มบ้า
น้ำตาลตะโนดสีอะไรคะคุณแม่สีดำค่ะพี่สีดำ
ถามพ่อค้าพี่
สีส้มไหมคะน้ำตาลตะโนดโซดา
ส้มครับ
เฮ้ยเอาหนึ่งค่ะ
เฮ้ยไม่เอาเลยอ่ะ
ก็ผมกินเอ้า ชอบเนียนเป็นแม่ค้าตลอดเลยเหรอ
ทุกคนได้น้ำกินกันหมดเลยกูไม่มีกิน
ใช่
บัวฮาวาย
อุ้ยคุณ
เฮ้ยส้มเหลืองจริง
ว้าวทุกค น ไปบูฮาวายจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ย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 รอจ้องรอจ้องรอจ้องใช่
ไม่ชอบ
คือมันไม่กินอะไรเลยไม่ทีมแหนมกินได้ แหนม
ไม่สีชมพูเลย
แต่แหนมต้องไม่ปิ้งอะดิ ต้องแหนมอันนั้นชมพู อันนั้นชมพูใช่อันนั้นชมพู
ได้
อันนี้สีส้มเหรออันนี้ส้มไหมอันนี้ส้มไหมแป้ง
จ่ายตังค์อย่างเดียวไม่ได้กินอะไรเลย
ส้มไหมส้มไหม
ส้มส้มส้ม
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือหมูเส้นครับ
เอาหมูเส้นดีกว่านี่ฮะ อุ้ยร้านนี้เขียวมาก
ปี เขียวปี
อะโวคาโดปะล่ะ
อุ้ยอุ้ยซูชิสีส้ม สีส้มทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ดีนะผมยังไม่หิว
ก็หนูกินลงเลย
ผมกินได้ทุกอย่างเลยคุณวันนี้ผมโชคดีมากเลยอ่ะอุ้ยคุณจระเข้ย่างสีฟ้าอยู่นะ
เขียว
เอาสิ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 
กล่องเท่าไหร่คะแม่10 บาทจ้าไหม เลิศราคาเลิศราคาเลิศแลกตายได้ไหมครับพี่
ตายได้
อุ้ย
แลกไม่ได้ครับพี่ อันนี้พี่ใช่ไหมครับพี่
อยู่พี่
สีฟ้าเบิ่ม
100 กรัม50 บาทเหรอเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
เอาไม่เอาหรอเอา ผมหยิบได้แต่สีฟ้า
อุ้ยคุณมันมีเฟรนช์ฟรายด้วยแต่คุณกินไม่ได้ไง
คุณก็กินไม่ได้ ได้แล้วค่ะเยลลี่สีฟ้า
ทุกคนมีแต่คนมากระซิบผมว่าอยากกินหมูกรอบผมกินได้คนเดียวไงแต่ผมไม่กินด้วย คุณเดี๋ยวผมเจอของที่ผมอยากกินละ
ไส้กรอก
ไส้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ
ไซส์เล็ก60ไซส์ใหญ่99
อ๋ออันนี้ค่ะไซส์ใหญ่อันหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะเย้ แมมแมมมัมมัมกันนะ
อุ้ยพี่แป้ง จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละพี่ พี่ต้องได้กินแล้ว
คุณพี่ค่ะน้ำบลูเบอรี่1แก้วค่ะ หิวน้ำคอเหือดคอแห้งมาหลายชั่วโมงแล้วไม่ได้กินซักทีนี่มันน้ำบลูเบอรี่
บูฮาวายเหมือนกัน
จริงเหรอบลูเบอรี่อันนี้ปะที่เธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารักซีมีซีมี โอ้ยคนเยอะมาก
มีแต่ของพี่ทิม
จริงเราต้องรีบเดินอย่าให้เขาเห็นเดินเร็วๆเดินเร็วๆอิ่ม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 
ผมไม่ดูข้างหน้า
เดี๋ยวผม
ไปไหนได้
เดี๋ยวผมจะซื้อหมูกรอบหน่อยไม่คุณจะไปไหนคุณจะไปไหน แต่คนกินไม่ได้นะอ๋อนี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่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 
หางมันจะเป็นเหมือนคากิ
อ๋อหนูจะซื้อมาถือเดินเล่นซะหน่อยมันน่ารักดี
อ่าฮะถือให้
เพื่ออะไรจะถือเองพี่ให้ดม ดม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  เบสเบสเบส
ใช่ปะ
มีอะไรสีฟ้าปะขออนุญาตชะเง้อหน้ามองก่อนนะคะ อันนี้อยู่แหล่งไหนคะนี่ตอนนี้ ทางเข้าคอนเสิร์ตไหมคะอุ้ยคุณแม่น่ากิน
นี่มันผสมสีกันแล้วมันเป็นสีชมพูป่ะพี่
ไม่ดี
พี่มันเป็นสีชมพู วิเลิศอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวผมช่วยถือ
อุ้ยไม่เป็นไรพี่หมู
พี่ว่ามันกลิ่นเหมือนครีมเลย
ส้มไม่มีสีส้ม
โมโหแล้วนะฉันไม่ได้กินอะไรดีๆกับเขาบ้างเลยเขากินสตรอเบอรี่กันแล้วเรา ฉันขอเสก ทำพิธีกรรมในเมื่อเราไม่ได้กินเราก็ต้องเสกพิธีกรรม แตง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 แหม
อดกินอ่ะ
โอ้ทุกคนตอนนี้นะคะเราเข้าสู่โซนตลาดเจ้าดังใน TikTok อุ้ยมีแล้วคุณ อันนี้กินได้ทุกคนเลยปะเนี่ยคุณผมว่าอันนี้สีส้มนะเนี่ย
ไม่มีสีส้ม
ไม้ถึงตา
สีส้มไหมแค่นี้แหละแม่ค้าสองอัน
น้ำส้มไหมพี่
แย่งชิงกันนะฮะ
หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ
เฮ้ยเขาไม้ตายออกมาว่ะตัวเขาทำไมกระทบหนูอะ
หมูกรอบหมูกรอบ
ทำไมหนูกระทบด้วยอะ
โดนให้หมด
หาทั่วตลาดได้แค่นี้
คุณน่ะไม่ยอมกินผักไม่ยอมกินอะไรเลย
เราไม่ได้กินก็เต้นแค่นี้พอไม่ได้กิน
ทุกคนมันมีขนมเหรียญชีสยืดด้วยจ้ะ
อุ้ยคุณมันเป็นเหรียญประเทศไทย
มันเป็นสีส้มปะ
คุณแต่มันมีสีฟ้าอยู่ด้านในนะ
ไม่มีใครได้กินเพราะมันคือสีน้ำตาลอ่อน
คุณทำไมมันคนมันเยอะอะไรขนาดนี้
ปะ คุณอันนี้
เขียวอีกแล้ว
อุ้ย
นี่ชมพูไหมคะ
ไม่นะพี่ขาว
ชมพู
ขาวขาว
ได้กินรสส้มนะสิ เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ไปฝากภาณุดีกว่า
เฮ้ยแต่เขาก็มีโมเมนต์ห่วงอยู่นะ
พี่ดิมเก็บไว้ด้วยนะเผื่อให้ยาวันยอง
โอ้ยขนมจีนน่ากินจังผมอยากกินขนมจีนน้ำยา
แล้วน้ำยาตีนไก่อะเธอ
ผมไม่กินตีนไก่ อุ้ย เขียวหวาน ได้กินในเบสได้กินเขียวหวาน
เขียวหวานสีส้ม
ถามคือทำไมไม่เรียกส้มหวานทำไมถึงเรียกเขียวหวาน
ว้าวส้มๆเลยทุกคน
ไข่ยังเป็นสีส้มเลยอะพี่
เขาเข้าข้างพี่ไปหมดเลยเนาะ
แต่เราอะ
มันมีที่ที่หนึ่งที่ผมอยากไปดูมาก อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาเรียกมอไซค์ไต่ถังฮาว
เฮ้ยผมไม่เคยดูเลยมอไซค์ไต่ถัง
บ้านหนูมีแต่จักรยานไต่ถังจริงเหรอไต่ถังโอ่งหน้าบ้าน คว่ำเลย
ว้ายไอเนี่ยพี่วัวกระทิงอ่ะวัวกระทิงอ่ะ
ไปดิไปดิมาดิ
หนู สนิทกับวัวกระทิง
มาดิมจะขี่กระทิงทุกคนไมดีบอกว่าหนูเป็นเพื่อนกับกระทิงไม่ล้มแน่นอนเรามารอดูกันรอเชียร์ไมดีมค่ะทุกคน จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนโดนเลย
สองรายการโชว์นะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะมีบัตรมีตั๋วขึ้นได้เลยจ้า
ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกับกระทิง
แล้ว ใครไหวก็ดูเลยใครไหวก็ดูจ้า ถ้าพร้อมหวาดเสียวนะคะมา
อีกรอบอีกรอบ
ไป ก้มเยอะๆก้มเยอะๆนี่จับไม่ใช่
ไปดิ
อะไร
โดนไหม
มานี่มานี่
อีกแล้วลุงบอกเล่นไม่คุ้มเล่นไม่คุ้ม
บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ออกมาอายเขา
จองที่กันต่อจ้า จำรถไฟดัง
เราไปดูมอเตอร์ไซค์ไต่ถังกันค่ะทุกคนไป
ไม่เคยดู
มาทุกคนนี่คือมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะคะก็คือเขาจะไต่ขึ้นมาบนถังแล้วก็แบบว่าบางคนที่เซียนๆหน่อยก็จะไต่ขึ้นมาแบบถึงขอบได้อะไรประมาณ
จริงเหรอ
ใช่ไกลมากคือถ้าคุณ
เขามีรถอันนี้ด้วยนะ
ใช่มีปิกอัพด้วยแล้วถ้าคุณยื่นตังลงไปเขาจะวิ่งบินขึ้นมาโฉบ
โหดมาก
จริงคุณมีแบงค์20ไหมล่ะคุณลอง
ไม่มีเลยสักบาท
แต่ผมเสียวนะ คุณลองดู
เพราะไม่มีตังค์
โอ้โหมันดังมากเลยทุกคน พี่ลืมปิดประตู หรือว่าเขามีวิชาใหม่ไม่ต้องปิดแล้ว
เริ่มน่ากลัวแล้วทุกคนรู้สึกกลัวคิดภาพว่าถ้าเราเป็นคนขับอะไรอันเนี้ย น่าเขาบอกอะไรซ้อนไหมซ้อนไหมอ่ะพี่เขาบอกอ่ะ ลงมาซ้อนได้นะเขาบอกอย่างเงี้ย เขาเรียกเด็ก ว้าวสุดยอดพี่สุดยอดโอ้ เดี๋ยวเขาก็โฉบมาใกล้ ไม่ฝั่งอื่นไม่ใกล้เท่าฝั่งเรานะหนูว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปยืนแถวทางลงบันไดไหม
ลงเลย
โอ้
กลัวมันหลุดมาไม่ใช่ไรหรอกกลัวหลุดมาเมื่อกี้ไม่ใกล้มาก ได้พี่แต่ไม่ต้องไม่ คนนี้อยากไปคนนี้อยากไปนั่งในรถนั่งในรถนั่งในรถรถเนี่ยเหรอ
ทุกคนล่าสุดนะคะพี่เขาเรียกไมดิมขึ้นไปนั่งรถกับเขาไมดิมไปแล้วทุกคน
สู้ๆนะ
ไมดิมไปแล้ว ทุกคนไมดิมขึ้นรถไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วจริง
โอ๊ยน้ำตาจะไหล
โอ๊ยเสียวอ่ะ
พี่เดมสู้ๆพี่ปกป้องพี่สาวหนูด้วยนะมีคนเดียว ปกป้องด้วย
จับตรงไหนพี่หนูต้องจับตรงไหน
อุ้ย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 พี่เดมไปดิมกี้นะทุกคน ชมพูชมพู โอเคอุ้ย พี่ออกมาทำไมครับ ออกมาทำไม
ออกมาดูทางออกมาดูทาง
บอกก่อน โอ้ สั่นมาก โอเคพี่พอแล้วเก่งมากพอแล้วครับ ไม่ดีสุดยอด
สุดยอด เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
ทางออกอยู่นู่น ออกทางโน่น
ทุกคนใครยังไม่เคยดู50 บาทดูเหอะ เนาะ คุ้มอยู่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบว้าวอยู่นะเคยดูปะไม่เคยบอกก่อนว่าเหงื่อแตกหมดเลยคือมันเหมือนจะเฉียดตายอ่ะเพราะว่าล้อมันอยู่ประมาณตรงนี้แล้วอ่ะทุกคนอยู่ตรงเนี้ย คือใกล้มากคือประเด็นคือพอรถมันผ่านอ่ะอันนี้มันสั่นเว้ย
มอไซค์อ่ะสั่นน้อยแต่
รถยนต์อ่ะสั่นแบบนี้เลยพี่เห็นรถหมดเลยอ่ะที่วิ่งผ่านหน้าแบบ
ใช่
น่ากลัวเร็วแล้วพี่เขา ปล่อยมือว่ะ
เดี๋ยวลงมาแบบเสียวๆทุกคน
จริงใครไม่เคยดูดูซะ คุ้ม
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราจบมาจากรถไต่ถังเรียบร้อยนะคะทุกคนไมดิมคือไมดิมหน้าตาลงมาเหมือนจะร้องไห้
เป็นไงบ้าง สุดพี่
คือกลายเป็นประสบการณ์แบบที่ใครก็หาไม่ได้อะไม่มีใครขึ้นไปเลย
ไม่ต้องหา สุดละจริงสุดจริง สักครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุณผ่านมาแล้วไงแล้วมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไงก็ดีไป
แต่พี่เขาดูแบบ
พี่เขาเซียนแล้วพี่เขาขับวันหนึ่ง10 รอบอะคุณ
ตีเขาอยู่ที่คันเล่นตัวเขาอยู่ข้างนอกนะ
ใช่พี่แล้วมือเขาอยู่อย่างเงี้ย <laughs> มือเขาอยู่อย่างนี้เลย
แต่ก็คือต้องเข้าใจว่าแบบพี่เขาน่าจะมีการซ้อมมาเยอะเพราะว่าเนี่ยอย่างวันหนึ่งอ่ะเขาก็กี่รอบอ่ะพี่ว่าแบบเกือบ100นั่นน่ะเพราะว่าแบบวนไปวนมาก็ให้พอได้แบบเสียวๆกันนะทุกคนก็ผมว่ามีอะไรไปคุยอีกหลายวันนะทุกคนกลับไปสตูอะโอเคทุกคนก็วันนี้สนุกมากผมอิ่มนี่ก็อิ่มขนมหวานอันนี้
เอางี้นะผมอิ่มเยลลี่ผมอิ่มบูฮาวาย
อันนี้อิ่มสตรอเบอรี่
โอ้ยคุณได้กินของคาวเยอะเลยนี่หว่า
ก็คุณไม่กิน
อันนี้ได้กินแหนมอยู่นะ
แหนมไง
แต่เราไม่ได้กินเลย
หนูกินแต่ของหวาน
เอานี้นะวันนี้ผมได้กิน3อย่างเยลลี่หลอดดูดเยลลี่เป็นตักแล้วก็น้ำบูฮาวายแค่นี้
เยลลี่ตลอดไป
เหมือนกันแล้วก็มีแค่นั้นแหละไอ้ขนมไข่ไข่เขียวๆ
ขนมครกสิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์เขียวหนูได้กินแค่
สองคนนี้กลับไปก็ตรวจเบาหวานด้วยนะพี่ น้ำตาจะขึ้นตาแล้ว
รอบหน้าขอสีส้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาจับกันใหม่เดี๋ยวเผื่อจะได้สีอะไรที่มัน advance กว่านี้นะทุกคน มาจับกันใหม่ สีส้มก็อร่อยดีนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายที่นี่จำเจอร้านจบแล้วทุกคนรีบกดเร็ว